สวัสดีครับ ASP ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2023 นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมแชมป์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนครราชสีมามาสด้า FC นะครับในส่วนของการนี้นะครับเอาละครับ 45 นาทีแรก เริ่มครับบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ บุรีรัมย์ในชุดเก่งของเขานะครับ ชุดสีเข้มไม่ประมาทในการที่จะเก็บนักเตะ เพื่อจะเล่นในอีก 2-3 เกมจากนี้นะครับอ้าวปล่อยบอลตกมาแล้วยิงเลยครับ <laughs> โอกาสแรกครับสุภชัยใจเด็ด
ความมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะครับในการลุ้นตำแหน่งดาวซัลโวครับบอลยาวของยอนคูนะครับแล้ว ผ่านแนวรับอย่างจุลพัฒน์นะครับสุภชัยพลิกตัวยิงจังหวะนี้แต่ว่าไม่ตรงกรอบยังไม่ได้ตกชั้นอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าก็มีข่าวว่าหลายทีมนี้ให้ความสนใจนะครับ
เปิดโอ้โห บอลลอยโด่งมาเข้าหัว
ผ่านมา4นาทีเศษมีโอกาสทำประตูไปแล้ว2ครั้งนะครับโอกาสแรกจากสุภชัยยิงหลุดกรอบและอีกครั้งครับลูกมงของชลธารโบลิงกิก็โดนใต้บอลครับบอลข้ามคานออกไป
เปิดโด่งๆให้บุญกิที่รูปร่างสูงนะครับหม่งเอาชนะได้นะครับ พยายามจะกดให้เน้นๆเนี่ยแต่ก็โดนขาเกือบจะขาดนะครับทำให้ผิดจังหวะเล่นไปหน่อยเอาครับ สุพนัทแตะเข้าใน มีพิรดลยิงเลยครับโอ้โห เข้าทางปืนพอดี
ยังเฉียวไปเฉียวมาอยู่นะครับโอกาสลุ้นประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สุพนัทแปะย้อนมาให้พีระดลครับซัดไกลลูกนี้ข้ามคานไปครับ
ครับ ค่อยๆดันบอลกันขึ้นมาครับ สุพนัท เล่นกับดูโมย่าเปิดจังหวะดี โดนหม่งทิ้งอากินาโดครับ
ได้ดีนะครับก่อนที่กอลันคาสิจะเข้าถึงครับบอล เปิดเข้ามาของดูบูย่านะครับ น้ำหนักแรงไปนิดเดียวครับ โดนอามานี่อากินาโดมงออกหลังไว้ก่อน สกัดจังหวะนี้ก็มงยากนะครับต้อง
ให้ เล่นกับศศลักษณ์ครับ โบรินกิ ศศลักษณ์มองข้างในแล้ว เลยครับโอ้จังหวะขึ้น อ้าวแล้วตบจังหวะแรกเลยครับ หนุ่มย่าให้สุภชัยเลี้ยงแหวกแล้วอัดลูกนี้แล้วมีเปลี่ยนทางครับ1-0เลยครับ โอ้โหเป็นโบราณคาวสิทธิ์ครับ มายิงจังหวะที่สุภชัยใจเด็ด โอ้เหมือนยิงผ่านเข้ามานะครับเป็นบุรีรัมย์ขึ้นนำแล้ว
ประตูที่ 14 ในฤดูกาลนะครับจากโกลันคาซิส ดูว่าช้าอีกครั้งครับ จังหวะดูบูย่านะครับพลิก มาให้สุภชัยแล้วแต่งหาจังหวะหาช่องยิงเองนะครับบอลไปเฉียบชาลีคลัฟนะครับโอ้โหแต่ว่า โชคดีของบุรีรัมย์นะครับที่กระดอนมาเข้าทางของโกลันคาซิสเหมือนจะยกเท้าลูกนี้ก็เหมือนก็กลายเป็น เปลี่ยนทางบอลนะครับพิสารดอกไม้แก้วเซฟไม่ไหวครับจังหวะนี้
มีโชคด้วยนะครับเพราะว่า ดูจังหวะยิงฉลับครับ นี่แทบจะไม่ได้แปรเปิดหน้าเท้าเลยครับยกเท้าในบอลถึงเท้าแล้วนะครับ โอ้ นี่ถ้าดูจากทุกคู่ที่เตะพร้อมกันนะครับวันนี้เตะพร้อมกันหมดนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาลุยมาเลยครับมิดฟิลด์ สายเปิดเข้ามาเนี่ยมงมาโอ้โหแล้วจะเล่นลูกนี้อันตรายไปหน่อยครับ โอ้โหไป เล่นแล้วไปเตะเสยครับ
หม่งตั้งกลับมาแล้วยกเท้า สูงนะครับจอร์แดนเวเล่ครับ โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับจังหวะเล่นอันตรายครับ
พีระดลให้สุพนัทครับ สุภชัย ออกไปที่ดูมูย่าครับเปิดเลยครับแล้ว ขึ้นมาตรงนี้ยังเก็บได้เขาสิทธิ์อัดอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบ
บิดมากไปครับลูกนี้ลูกยิงของกอลันคาซิส เกี่ยวด้วยซ้ายแล้วซัดด้วยขวาโอ้โห มุมนี้นี่ห่างเยอะเลยครับ
ออกไปที่เดียนคูครับ เปิดยาวมาเลยครับแล้วมงคืนเขาสิทธิ์จับได้แล้วอย่างนี้ยิงไม่เหลือเปล่าโอ้โหชนเสาโอ้ชนคานข้างบนนะครับโอ้ขอไป โอ้ยังไม่เข้าครับโอ้โหหลุดไปขนาดนี้
เดี๋ยวไว้นี่แฟนบอลบุรีรัมย์ชูมือรอแล้วนะครับนี่ครับบอลยาวของบุรีรัมย์ครับโบลิกิมงตั้งมาให้กอลันคาซิสแล้วจังหวะดึงหลอกชาลีครับ ไปดวลเดี่ยวกับทางพิสารนะครับ แต่จังหวะยิงก็มีแนวรับของนครราชสีมาเข้ามาบล็อกด้วยครับอากินาโดเหมือนจะฉลับ บริเวณหน้าแข้งของอากินาโดนะครับแล้วไปชนคานครับ
ครับเก็บได้ครับ ออกแกนเข้าซ้ายยิงเอ้าโอ้โห บอลเฉียด โอ้โหผ่านหน้าปากประตูไปครับเกือบจะได้ประตูตีเสมอเหมือนกันนะครับ
จังหวะใกล้เคียงกันได้ประตูที่สุดแล้วนะครับของนครราชสีมาในเกมนี้ครับคริสตานครับมงเช็ดต่อมาแล้วดูความแข็งแกร่งของมาแกนเฟเรล่าครับ เบียดเอาชนะ ทาง รัตนากรมาแล้วนะครับ แต่ยิงลูกนี้นี่ถากเสาสองออกไป ช่วงท้ายฤดูกาลนี้ต้องมาเสีย2นักเตะไปด้วยนะครับ
ครับ
นพพลละครพลแล้วก็สารัตกัญญาโรจน์นะครับ ยกเลิกสัญญา
เอาครับ เอาสิทธิ์ เปลี่ยนไปสุพนัท ยกมาแล้วจะโหม่งตรงนี้เนี่ยยังมีดุมบอย่าโอ้โหปาดมานี่ไม่โดนบอลครับสุภชัย
ไม่ยิงเองนะครับเรื่องเปิดเข้ากลางมาดูอีกครั้งครับ ยกมาของสุพนัทให้เขาสวิสได้มงนะครับ โอ้แล้วสูงไปนิดเดียวครับ เปิดยัดใส่ศีรษะของสุภชัยนะครับบอล
สุภชัยออกไปที่ สุพนัทครับ สุพนัทเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาเต็มๆยังไม่ได้ประตูที่2ครับ
ไปปล่อยพื้นที่ให้สุพนัทนะครับอันตรายทุกจังหวะจริงๆครับ นี่ครับหลอกเหมือนจะเปิดเข้ากลางแล้วคล้องเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายยิงเสาสองนะครับผ่านไปหมดแต่ยังโชคดีของนครราชสีมาครับไม่เสียบอลลูที่2ครับเสาช่วยเอาไว้
เหวี่ยงซ้ายลูกนี้ครับ บอลเด็ด โอ้โหเช็ดด้านนอกออก ก็เจ็บนะครับทำให้ โดนแซงไปในช่วงท้าย เอาครับเปิดมงลูกนี้ตรงตัวครับ สวยครับ จตุรพัฒน์ เปิดติด ไปเข้าทางบุรีรัมย์ครับ โอ้โหแล้วทับชิงสองคนวันทู โอ้ต้องไปขวาเอวเลยครับตอนนี้จะโดนใบเหลืองสิครับ เดี๋ยวได้มาเลย
แล้วเป็นเหลืองที่2นะครับ จังหวะไปเหนี่ยวทางสุพนัทนะครับแต่ว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ยตรงกลางสนาม สุภชัยก็โดนทำฟาวล์นะครับ แต่ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ให้จังหวะ2กลายเป็นเหลืองที่2ของจอร์แดนบาเล่เหลือ10คนครับสำหรับนครราชสีมารอดตกชั้นครับสำหรับนครราชสีมา
เอาครับสุพนัทเลี้ยงจี้เข้ามา สุพนัทพาแบกเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหยังไม่ได้ครับสุภชัย โอ้โห ดี แล้วจบ 45 ทีแรกเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ขึ้นนำนครราชสีมา1-0นะครับประตูของ โรลันคาสิตนะครับ
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนในช่วง ท้ายครึ่งแรกนะครับจอร์แดนบาเล่โดนใบเหลืองที่2โดนใบแดงไล่ออกจากสนามนครราชสีมาเหลือผู้เล่นแค่10คนและตามหลังอยู่0-1เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาติดตามไฮไลท์รวมทั้งการแข่งขันในครึ่งหลังกันครับ
เอาละครับ มาติดตามชมกันต่อนะครับในอีก 45 นาทีหลังนะครับครับอานกรให้โบริงกิ เลี้ยงขอเข้ามาซัดเองเลยครับ ไปตรงตัวนะครับ
ยูไนเต็ดนะครับถอดจรทานโบลิกิที่มีอาการบาดเจ็บออกไปพักนะครับแล้วส่ง ธีราทรบุญมาทันครับลงสนามมาแทน จังหวะเจ็บของโบลิกิเนี่ยครับได้ง้างเท้ายิงบอลไปตรงตัวพิสารครับเหมือนจะมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกครับ
บุรีรัมย์ สุพนัท เนี่ยครับให้ช่องตรงๆเลยครับจะแหวกมา ให้สุพนัทมองดูบอย่าขวายิงลูกนี้แล้วจะยิงอีกทีนึงโอ้โหติดเซฟของพิสาครับดูบอย่า
2-3 จังหวะนะครับขึ้นมาสุพนัท8จังหวะนี้ให้ดูมูย่ายิงติดบล็อกนะครับแล้วทะลักมาเข้าทางสุภชัยยิงไม่ได้ดูมูย่าซ้ำอีกครั้งก็ติดพิสารครับ
ลักมองข้างในสกลักเปิดมาแล้วโอ้โหมงทิ้งอากินาโดเก็บได้อยู่ สุพนัทเข้าซ้ายยิงลูกนี้มีฉลับครับเข้ามือพิสารดอกไม้แก้ว ผลงานของบุรีรัมย์ด้วย เอาก็ได้ครับพิสแลนด์เข้าซ้ายยิงลูกนี้ <laughs> มีโอกาสเหมือนกันยังตะปบไว้ได้ครับ ศิวรักษ์ ให้ไปทางธีรทรครับ มีพื้นที่ให้ศศลักษณ์ได้ เติมเกมทางซ้ายขึ้นมานะครับศศลักษณ์มองมาดุมโบย่ามงชงซ้ายลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหนี่ ชงจน <laughs> ยิงได้จริงครับสุภชัยใจเด็ด
ประตูที่ 18 ในฤดูกาลนะครับตอนนี้ก็เข้าไป ทาบสถิติของสเบลโรซ่านะครับ 18 ลูกมาจากโอเพ่นเพลย์ทั้งหมดนะครับ ดูภาพช้าครับจังหวะขึ้นเกมมาจากธีราทรครับให้ไปศศลักษณ์ ยกมา ลอสนาดุบุยะหม่งตั้งให้สุภชัยพักหนึ่งจังหวะก่อนจะซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับ ระยะไม่กี่หลาจากหน้าปากประตูก็ไม่เหลือครับลูกนี้
ดูครับ <laughs> คือวันนี้ ทุกคนเนี่ยก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเหมือนกันครับ บุรีรัมย์ ก็อยากจะสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับสุภชัยไปด้วยนะครับ คือ ต้องย้อนไปนู่นนะครับปี 2012-2013 นะครับ ที่ธีรศิลป์กับเคปตันซิวายิงธีรทรวิ่งทำทางไปครับให้ตามช่องมาสวยเลยครับธีรทรมองข้างใน แล้วถึงสุภชัยไหมลูกนี้ <laughs> โอ้โห แปะลูกนี้นี่ถากเสาไป
จังหวะลุยขึ้นมาของธีราทรแล้วมองตรงกลางนะครับ ถึงบอลด้วยนะครับสุภชัยครับพยายามจะเปลี่ยนทิศทางบอล ให้มันเข้าเสาสองครับ
ผ่ามาครับ เอาครับ อสลัก คืน มาตรงนี้ทีละดนโอ้โห ลูกไฟ 3-0 ครับโอ้โหยิงสวยจริงๆ
จังหวะบอลออกจากเท้านี่ลุ้นเลยครับว่าจะไปเข้าตำแหน่งไหนของประตูครับเรา ภาพช้าเดี๋ยวได้เห็นกันครับว่าสามเหลี่ยมหรือเปล่าครับลูกยิงไกลของพีรดลธรรมรัศมีครับ จะหมดหวังแล้วนะครับสำหรับนครราชสีมา บอลของสุภชัยใจเด็ดนะครับ เปิดต่อให้ศศลักษณ์ เปิดย้อนกลับมาเนี่ยนึกว่าไม่มีใครแล้วนะครับพีรดลวิ่งเข้ามาใส่จังหวะเดียวเลยครับ เห็นอีกทีนี้บอลก็ว่าหายเข้าไปในประตูแล้วครับพิสารดอกไม้แก้วหมดสิทธิ์รับครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับโอ้โหลูกยิงลูกนี้ โอ้ พันษายังถึงก่อนนะครับ ธีราทรมองข้างหน้า เปิดเลยครับ สุภชัยโดนคว้าครับโอ้โหแบบนี้นี่ โอ้โหแล้วดูแล้วเนี่ยไม่รอดเลยครับควักมาแล้ว
ผู้ตัดสินมองว่าเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับแล้วถ้าหลุดไปสุภชัยมีโอกาสได้ดวลเดี่ยวนะครับ
ครับ ครับนี่ ถ้าปล่อยหลุดเนี่ยมีโอกาสเบิ้ลประตู2เหมือนกัน
วิ่งออกตัวจากกลางสนามไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ อามาดิอากินาโดครับ พยายามจะชิงจังหวะแย่งมงแต่มือเนี่ยครับมีไปคว้าสุภชัยเอาไว้ด้วยครับ
ครับ ครับ คือพยายามคือเจ้าตัวเนี่ยก็พยายามบอกว่าเขาพยายามจะเข้าไปหม่งนะครับแต่ <laughs> แบบนั้นเนี่ยก็โอ้โห
อยู่นะครับได้เปรียบเยอะครับผู้เล่นมากกว่า 11-9
เตะมาแล้วมงลูกนี้โอ้โหชนคานโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้ประตูที่4ยังช่วยกันได้ดีครับนครราชสีมา
แต่มุมของธีราทรนะครับโยนมาแล้วดูบิยะมงกระดอนพื้นหนึ่งจังหวะแต่ว่ายังไปชนคานครับ แล้วตัวซ้ำยังเป็นคนเดิมครับธีราทรจะรับหน้าที่
เอาครับเล่น ให้กับพีระดลโอ้โห
โอ้ แต่มุมย้อนหลังมาให้พีระดลครับนี่ถ้าตรงกรอบไม่รู้จะรับทันหรือเปล่าเพราะว่ามัน ผ่านแนวรับของนครราชสีมามาหมดเลยนะครับ
ครับ
เห็นอีกทีในบอลครับ
เอาครับขึ้นมา มาดูครับ วัชชัยให้ ธีราทรครับมาที่วัชชัยเปิดมาแล้วโอ้โหเป็นแอสซิสต์เลยครับโอ้โหนี่ ต้องขอบคุณน้องเลยครับสุภชัยใจเด็ด โอ้นี่ ประตูที่19ของสุภชัยใจเด็ดในฤดูกาลนี้ครับ
แล้วถ้าอีกสนามไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสกอร์นะครับประจวบนำสุโขทัยอยู่ 1-0 12 ถึง 2023 นะครับ ขึ้นเกมมาจากกลับซ้ายอีกครั้งนะครับของธีราทรครับ โยนมาลูกนี้โอ้สลัดหนีตัวประกบครับแล้วก็ แบะบอลเข้าประตูไปครับสุภชัย ไม่ไหวจริงๆครับชาลีครับโดน มีผู้เล่นของบุรีรัมย์อยู่ตรงนั้น2คนครับไม่รู้จะประกบใครดีเลยครับ บอลผ่านวสันต์คมแสนมาครับก็โล่งๆครับสุภชัยใจเด็ด2ประตูในเกมนี้นะครับแล้วก็นำดาวซันโวครับที่19ประตู
ครับ
ที่อนนท์สังสน้อยเป็นดาวซันโวเดี่ยวนะครับก็ยิงไป18ประตูนะครับสมัยที่เล่นกับ เทโลนะครับ
ครับเอาครับแล้วจะยิงโอ้โห เสกสรรนะครับ2ตัวรองที่ลงมานี่ ขอ ทิ้งชื่อไว้หน่อยครับ
ผ่านครึ่งสนามมานิดเดียวครับเห็น ผู้รักษาประตูพิสาร
นี่ ฤทธิพรครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟซีไป4-0ครับ
ครึ่งแรกมีประตูเดียวนะครับจากกรันเคาซิสครับนาทีที่ 19 ก่อนที่ในครึ่งหลังนะครับบุรีรัมย์จะมายิงเพิ่ม3ประตูจากสุภชัยใจเด็ดเหมา2ลูกนะครับนาทีที่ 60 แล้วนาทีที่ 90 ส่วนอีกประตูได้จากพิรดลฉ่ำรัศมีนะครับก็จบลงด้วยความชื่นมื่นนะครับเก็บ3คะแนนในบ้าน และสุภชัยใจเด็ดได้ ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอล รีโว่ไทยลีกนะครับที่จำนวน 19 ประตูครับ
และในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากอดีตนักเตะในตำนานที่เคยร่วมค้าแข่งกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากว่า 10 ปีด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 จนถึงพ.ศ. 2562 ค่ะ และยังได้คว้าตำแหน่ง MVP ในทุกรายการในประเทศไทยกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น thai premiere league ช้าง FA คัพหรือว่าลีกคัพซึ่งเป็นทุกถ้วยที่สูงสุดของประเทศไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่กบสุชาวนุชนุ่ม พี่กบก็เป็นผู้เชิญถ้วยรางวัล รีโวไทยลีกในปีนี้นะคะ มาวางบนแท่นวางถ้วยรางวัลค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่กบสุชาวนุชนุ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมมอบเหรียญรางวัลชนะเลิศให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นำทัพมาโดยพี่แชมป์นะคะศิวรักษ์เทศสูงเนินนะคะ ซึ่งเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด
ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
6 คลีนชีทในฤดูกาลนี้เลยค่ะ
นำน้องๆมานี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ ประวัติศาสตร์สุดๆเหมือนกันนะครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
ฤดูกาลนี้เจอการบาดเจ็บเล่นงานไปนะครับทำให้
ครับ
ต้องพักไป
ตามมาด้วยสุภชัยใจเด็ดนะคะ
15 นัดด้วยกันนะครับ
ครับ
ลงเล่นไปทั้งหมด
บาดเจ็บในเกมที่เจอกับเมืองทองนะครับ
28 นัดยิงไปทั้งหมด 19 ประตู
ใช้บริการของนพพลละครพลลงทำหน้าที่แทนก่อนจะกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมได้อีกครั้งครับในช่วงท้ายซีซั่น
ครับ
11 นัดหลังสุดนะครับในลีกที่ลงเป็นตัวจริงครับ
ขาดไม่ได้ค่ะ สุพนัทเหมือนตา
ศิวรักษ์ก็
ลงเล่นไปทั้งหมด
ในลีกก็ 8สมัยครับ
30 นัดตลอดฤดูกาล
เอาเป็นว่า บุรีรัมย์แข่งรายการไหนได้ถ้วยก็ต้องมีชื่อศิวรักษ์ครับ
และทำประตูไปทั้งหมด 8 ประตู และแอสซิสต์
โอ้โห ซึ่ง
10 ลูกค่ะ
นี่ก็เป็นสุดยอดตำนานที่ยังเล่นอยู่แล้วก็เจ้าตัวก็บอกว่าอยากจะได้อีกสักสมัยสองสมัยครับ <laughs> โอ้โห
โดยในฤดูกาลนี้นะคะสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ ได้การันตีการคว้าแชมป์รีโวไทยลีกได้หลังจากที่เอาชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ด 2-1 ค่ะ
บรรดาทีมงานสตาฟโค้ชของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ทยอยขึ้นรับมอบเหรียญแชมป์ไทยลีกนะครับ
นอกจากนี้ค่ะสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกได้มากที่สุด
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าจบจากเกมนี้ยังมีภารกิจ
8 สมัย
รอบชิงฟุตบอลถ้วย 2 รายการสำคัญนะครับในการ
ตั้งแต่ปี 2011 2013 2014
เจอกับบีจีปทุมนะครับลีกครับ 20 พฤษภาคม แล้วก็เอฟเอคัพนัดชิงเจอกับทรูแบงคอก
2015 2017 2018 2021 ถึง 2022 และฤดูกาลล่าสุด
28 พฤษภาคม ฤดูกาลก็จะกลับมาเตะกันในช่วงเดือน สิงหาคมนะครับ
2022 ถึง 2023ค่ะ
พร้อมๆกับการเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขัน AFC Champions League นะครับซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณธนุเกียรติจันชุมรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย
รวมทั้ง True Bangkok United จะได้เล่นรอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัตินะครับ
มอบเงินรางวัลจำนวน 10 ล้านบาทให้กับสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยผู้รับมอบรางวัล 10 ล้านบาทนี้นะคะได้แก่พี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเงินรางวัล 10 ล้านบาท
10 ล้านบาทนะครับสำหรับทีมแชมป์ฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับมอบให้กับศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับแต่ว่า
มาถึงวินาที สำคัญของค่ำคืนนี้นะคะ
หนึ่งนักเตะสำคัญที่ยังไม่ออกมาครับนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับ
คือการมอบถ้วยแชมป์รีโวไทยลีกประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ขอเรียนเชิญคุณสุภกรรัตนวราหะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมอบถ้วยรางวัล
นฤบดินทร์ วีรวัฒน์โนดมนะครับ ก็ ย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์ตั้งแต่
ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาล
ปี 2015 นะครับ พาบุรีรัมย์คว้าแชมป์ฟุตบอล
2022 ถึง 2023 ให้กับนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม
ไทยลีก นี่เป็นสมัยที่ 5 แล้วนะครับ เอาละครับช่วงเวลาสำคัญนะครับ แชมเปี้ยนฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย
เล่นเกม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
ไทยลีก 2018 ของสโมสร
โอเล่
เราจะสนุกกันต่อไป
โอเล่โอเล่ โอเล่
ตอนนี้ครับ
โอเล่โอเล่
ก็ ว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับธีราทรบุญ
กำลังใจ
ใน
Gu12
ฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
แรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย ลุย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่
ไปด้วยภาพบรรยากาศการฉลองแชมป์ไปเลยนะครับ
โดยเครื่องดื่มตราช้าง
ก็อย่าลืมนะครับ
บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่ม M150
ยังมี 2รายการสำคัญนะครับที่จะต้องติดตามใน AIS Play นะครับฟุตบอลรีโวลีคัพครับวัน
บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS
ที่ 20 ครับ บุรีรัมย์กับ BG แล้วก็วันที่ 28 นะครับช้าง FA ครับ
บริษัทบิทคับแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งส์จำกัด
บุรีรัมย์กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟุตบอลรีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้กับทาง
บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่มภายใต้เครื่องหมายการค้าโคคาโคล่า
AIS Play นะครับ
บริษัทมอเทนไทยแลนด์จำกัด
ผม เกริกชัยคุณโทและคุณไกรสอนเกศสมต้อง
และบริษัทวอริกสปอร์ตจำกัดมหาชน
ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตของโปเตโต้ให้ติดตามชมอย่าเพิ่งไปไหนครับคอนเสิร์ตมันๆ
แล้วพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ศิลปินอย่างพี่ปั๊บโปเตโต้ครับเดี๋ยวรอดูกันครับเราสองคนต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ